สอนทำแอนิเมชันนะครับ อย่างแรกให้โหลดแอปตัวนี้ก่อน โหลดมาแล้ว พอโหลดแอปตัวนี้มาแล้วก็กดเข้าไป มันก็จะมีให้ตั้งค่าอายุ ก็ตั้งค่าไป พอตั้งค่าเสร็จแล้วมันก็จะมี แล้วก็จะมีไอ้เจ้า มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา กดตรงรูปบวก รูปบวก รูปบวกอยู่นี่ อ่า กดเข้าไป ตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วกดตรงนี้ พอกดไปมันก็จะเด้งมาแบบหน้าวาดรูปแบบนี้ จิบ
ชอบรูปนี้น่ารักทั้งคู่เลย
พอมันเด้งหน้าวาดรูปแบบนี้แล้วก็ต้องวาดรูปอย่างเช่นวาดแบบเนี้ย
แม่ แม่คือไอ้ตรงศูนย์จุดหก นี่ถือหล่อไหม
พอวาดเสร็จแล้วก็จะเด้งก็จะได้แบบนี้ เพราะว่าเพราะว่าแบบเยอะๆก็ต้องแบบเนี้ยแล้วก็ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ต้องทำก็ต้องวาด ถ้าดาดถ้าอยากได้แบบนี้ก็ต้อง วาดประมาณสองร้อยสามร้อยภาพ
กลายเป็นว่าตอนนี้คุยกับพี่ฟ้าคุยกับพี่แอดอนุสาว พี่แนตตี้
พี่กิต
พี่กิต
ถ้าอยากได้ก็ต้อง
อ๋อ
ก็ต้องวาดสองร้อยก็ถ้าอยากได้แบบนานๆเนี่ยก็ต้องวาดประมาณสอง
พี่เนตตี้เขาคุยกับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเรา
อืม
สองร้อยสี่สิบห้าภาพ
สมัยก่อน
ตั้งแต่เราไม่มี
หรือไม่ก็สามร้อยภาพ
เออตั้งแต่เรามีไม่มีเขาก็ไม่รู้เราหรอก
นี่ถ้าอยากรู้ว่าวาดไปถึงเมื่อไหร่แล้วก็ต้องกด
ใช่
เขาก็คุยกับเราปกติ
ตรงนี้
อย่างดีมาโดยตลอด
มันก็จะขึ้นหน้าที่เราวาดไป
คนมันยินดีกับคนมันไม่ยินดีมันไม่เหมือนกัน
นะ
อืม
แค่นี้แหละ เอ๊ะ ลืมไป ถ้าอยาก ถ้าอยากพากย์เสียงก็ต้องกดตรงรูปดนตรี แล้วก็กดตรงไมค์ แล้วก็
บอกว่าเรา
แล้วก็กดค้าง แล้วก็กดไอ้ตรง ตรงไมค์ค้างมันจะขึ้นอันนี้มากดอันที่สอง
เคยมาดูไหมตอนเขาทำงาน
เออเคยมาดูไหม
แล้วก็แบบเนี้ย
เคยมาดูไหมเราอดทนไม่ลาออกด้วย
พูดพูด พูดไม่ได้
นะ
เหมือนจะให้เกียรติ
แต่ถ้าอยาก แต่ถ้า
โม
แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าอยาก แต่ถ้าแบบอัดอันนี้เสร็จแล้วก็ต้องกดยกเลิก แต่ว่าอันนี้มันอันนั้น
ไม่รวยไหว
นี่ต้องต้องกดละทิ้ง
เคยไม่มีตอนเขาทำงาน
แค่นี้แหละสำหรับแอปตัวนี้